สวัสดีครับชาวราศีตุล เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในการเช็คดวงรายเดือนนะครับซึ่งเดือนนี้จะเป็นเดือนตุลาคมแล้วนั่นเอง ความรักการงานการเงินจะเป็นยังไง เราไปตรวจดวงพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับเอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของการงานก่อนเลยนะครับกับลัคนาราศีตุลหยิบไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับผมเป็นไพ่เจ็ดถ้วยครับผมการมโน ไพ่ใบที่สองที่ขึ้นมาเป็นแปดคทานะครับผมแปดคทาคือการพุ่งอย่างมีจุดหมาย และใบที่สามนะครับผมคือ ราชินีแห่งดาบนะครับผมราชินีแห่งดาบเขาบอกว่าช่วงนี้นะครับ เราจะมีปัญหา ทะเลาะกับผู้หญิงตลอดเลยนะครับยิ่งถ้าใครมีเจ้านายเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องระมัดระวังมากสุดๆเลยด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่สมควรหาเรื่องใส่ตัวอะไรยอมยอมได้ยอมไปก่อน นะครับถามว่าการงานมันจะรุ่งพุ่งแรงไหมการงานช่วงนี้อาจจะรู้สึก drop drop หน่อยนะครับผมคือ มันไม่ได้ดูแบบเอ้ยดูดีอย่างที่เราคาดหวังไว้ไม่ได้ดูดีอย่างที่ควรนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบล้มละลายไม่ได้ถึงขั้นเป็นปัญหาติดตัวแดง อะไรต่างๆครับผมเรียกว่าอยู่ได้ทรงๆแหละแต่ นั่นแหละเหนื่อยคือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะผู้หญิง นะครับ เอาเป็นว่าก็อย่าไปยุ่งกับเขามากนะครับจะเรียกว่าตัวใครตัวมัน ก็ดีครับผมในช่วง เดือนนี้นะครับสำหรับเดือนตุลาคม โอเคเราไปดูเรื่องของการเงินบ้างดีกว่าเมื่อกี้การงานไม่ดีเนาะแล้วเงินจะเป็นยังไงสำหรับการเงินเนี่ยออกมาเป็น The Sun ใบแรกนะครับ ใบที่สองที่หยิบขึ้นมาได้เป็น แปดกระทา และใบที่สาม นะครับที่หยิบขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเป็น ยอดภูเขาสูงใหญ่ นะครับช่วงนี้ถึงแม้ว่างานมันจะไม่ดีปัญหาเยอะแต่เงินกลับดีครับผมเงินดีรายได้ดีใครทำการค้าการขายใครที่ต้องเป็นเซลล์ต้องทำยอดบอกได้เลยว่า ช่วงนี้ยอดมีโอกาสสูงที่จะทำได้ถึงเป้าหรือแม้แต่ทะลุเป้าซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ใครที่แบบบอกว่าฟังเรื่องของการงานแล้วหดหู่แล้วฟังเรื่องการเงิน เห็นไหมครับว่าเฮ้ย ดวงช่วงนี้มันดีแล้วนะเว้ยอ่าอารมณ์ประมาณนั้นครับ เรามาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภหยิบขึ้นมาได้สามใบนี้บ่งบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะ มีโชคนะครับผมจะมีโชคจากการเดินทางฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงนี้ถ้าหากเราได้เดินทางบ่อยเดินทางเยอะ รู้ไว้เลยครับว่า ทุกๆครั้งที่เดินทางเราจะได้โชค มาตลอดเลยครับ อือฮึ คำว่าโชคเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นโชคในเรื่องของหวยอย่างเดียวแต่บางครั้งสำหรับคนที่ทำงานอาจจะได้ connection เพิ่มเติมก็ได้ครับ เรามาดูกันเรื่องต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ ก็คือเรื่องของความรักนั่นเอง โดยความรักเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่คนโสดกันก่อนเลยครับ สำหรับคนโสดนะครับผม ไพ่ใบแรกที่หยิบขึ้นมาได้คือไพ่ ต้นไม้ครับ ไพ่ที่สองหยิบขึ้นมาได้คือสามคทา นะครับ และไพ่ใบที่สามที่หยิบขึ้นมาได้ เป็นไพ่สี่ถ้วยนั่นเอง นะครับ เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับผม ถ้าหากใครที่หลงรักคนใกล้ชิด คนสนิท เหมือนประมาณว่า ฉันรักมึงว่ะเพื่อน เออนะเพื่อนฉันรักมึงว่ะใช่ปะเอออารมณ์ประมาณนั้นน่ะ คือเขาบอกว่า งดการไปสารภาพรักกับเพื่อนโดยเด็ดขาดนะครับผมสำหรับใครที่รักเพื่อนอยู่ นะครับ ถ้าถามว่าช่วงนี้ความรักเป็นยังไง จริงๆแล้วไม่ใช่แค่เพื่อนหรอก จะไปสารภาพสารภาพรักกับใครอ่ะ มันก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ช่วงนี้อยู่ติดเพื่อน เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อน ไป hang out กับเพื่อน จะดีกว่าเรื่องของความรักปล่อยๆมันไปเถอะ นะครับ หรืออย่างหนึ่งเราไปคิดอีกแง่หนึ่งก็ได้ว่าที่เราโสดอยู่เราจะได้มีเวลาทำงานเยอะขึ้นไง แล้วก็จะได้มีเวลาหาตังค์ มีตังค์เยอะๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งความรักมันก็เข้ามาเองนั่นแหละ จริงไหมครับ <laughs> โอเคครับ เรื่องของ ความรักสำหรับคนที่มีคู่กันบ้างดีกว่าครับผม ใครที่มีแฟนแล้วเป็นยังไงบ้าง ใบแรกเป็นผู้หญิงถือเหรียญนะครับ ใบที่สองเนี่ย ใบที่สองเป็น ยอดเขาสูง และไพ่ใบที่สามนะครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นหกเหรียญนะครับผม เขาบอกว่าช่วงนี้ในเรื่องของความรัก อาจจะต้องมีเรื่องให้ยอมยอมกันเยอะหน่อยนะครับ คือมีอะไรอะไรก็เฮ้ยยอมยอมเขาไปเถอะ ไอ้นี่ก็ยอมยอมก็ได้หยวนหยวนอะอารมณ์ประมาณนั้น นะครับ ถามว่าทำไมเราต้องหยวนหยวนเขา ทำไมเราต้องยอมเขา เขาบอกช่วงนี้มันไม่ได้ทะเลาะอะไรกันรุนแรง มันจะมีอาการงอนๆกันบ่อยๆมากกว่าครับผมแบบไอ้นู่นไม่ได้เหรอ ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ วิธีการง้อแฟนที่ดีที่สุดในช่วงนี้คือ ซื้อของฝาก ซื้อของฝาก ไม่ได้หมายความว่าแฟนจะเป็นคนที่กินจุนะ แต่แบบ แฟนเขาจะรู้สึกดีที่เวลาหากเราอ่ะมีอะไรเข้ามาฝากเขา ถึงแม้บางครั้งอาจจะพูดแบบ อืม ซื้อมาอีกแล้วเหรอ ไม่เห็นจำเป็นเลย แต่ ลึกๆเขาอ่ะเขารู้สึกดีแน่นอนครับผมที่เรายังคงรู้สึกคิดถึงเขาอยู่ อารมณ์ประมาณนั้นแหละคือคิดถึง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความรักช่วงนี้ไม่มีปัญหาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับ งอนงอนกันบ่อยก็ซื้อของฝากให้ นะครับ เขาเรียกติดสินบนความรักนิดนึง <laughs> โอเคครับผม สุดท้ายจะเป็นเรื่องของสุขภาพกันดีกว่านะครับ เรื่องของสุขภาพนี้เนี่ยจะเริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกครับผม คือราชาเหรียญ ไพ่ใบที่สองนะครับผม ต่อมาด้วยไพ่ หก ดาบ และไพ่ใบสุดท้ายนะครับผม ไพ่ใบสุดท้ายที่ขึ้นมาคือเป็น Queen of คทาหรือราชินีคทานั่นเองนะครับ เขาบอกช่วงนี้สำหรับใครก็ตามนะครับ ที่ ที่รู้สึกว่าเมื่อก่อนน่ะ อันนี้ อันนี้ต้องเช็คจากเมื่อก่อนนะ ใครก็ตามที่เมื่อก่อนน่ะสุขภาพไม่ค่อยดีเจ็บป่วยออดๆแอดแอด ช่วงนี้จะดีขึ้น แต่กลับกัน ช่วงนี้สำหรับใคร ใครที่แบบ เฮ้ย แข็งแรงมากเลยในช่วงก่อน เฮ้ย จะอ่อนแอลง จะเจ็บป่วยออดๆแอดๆ ดูรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีแรง นะครับ ก็เหมือนเป็นไพ่พลิกผันนั่นแหละ คือ เมื่อก่อนเป็นยังไง เดือนเนี้ย มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือกลับกัน เพราะฉะนั้นแล้วถามว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่มากมายถึงขนาดที่แบบต้องเข้าโรงพยาบาลเลยไหม เฮ้ย มันไม่ถึงขั้นเข้าขั้นโรงพยาบาลนะครับ ก็คือแบบเหมือนร่างกายอ่อนโทรมไปตามวัยนั่นแหละ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยใครที่มีอายุเยอะๆ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ผมว่าต้องแบบ เข้าใจตัวเราเองอะว่าเราไม่ได้แบบเราไม่ได้เป็นวัยรุ่นอีกแล้ว เราไม่ได้มีอายุแบบเป็นสาวอ๊อๆเป็นเป็นเด็กอีกแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นการทำอะไรก็อย่าไปแบกของหนักนะครับ อย่าไปทำอะไรที่เกินความสามารถของตัวเอง พักผ่อนก็พักผ่อนให้เพียงพอหน่อยนะครับผม แล้วสุขภาพก็ ก็จะดีขึ้นตามลำดับเองนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ และแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการถอดรหัสชีวิตประจำเดือนตุลาคม ในลัคนาราศีของคุณนะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับผมก็จะมีอีกหนึ่งอย่างด้วยกันที่จะพิเศษสุดๆกันไปเลย นั่นก็คือ นี่ครับ นิตยสาร ไอ ซี Magazine นะครับผมฉบับเดือนตุลาคม ซึ่งหน้าปกก็จะเป็นเก้าหมอดูเน็ตไอดอลนะครับ ซึ่งผมก็ได้ขึ้นหน้าปกนี้ด้วย นั่นก็คือเสื้อแดงๆครับผมที่ถือโทรศัพท์อยู่ตรงมุมนี้ โดยครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับผมที่ผมได้ขึ้นปกกับนิตยสาร ไอ ซี เล่มนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ โดยทุกๆท่านเนี่ยสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือตอนนี้เนี่ยที่หน้า Facebook Fanpage ของผมเนี่ยก็มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือเซลฟี่ถ่ายรูปคู่กับนิตยสาร ไอ ซี ฉบับตุลาคมฉบับนี้ครับผมฉบับหมอดูเน็ตไอดอลนะครับ เมื่อถ่ายรูปมาแล้วเซลฟี่มาแล้วอ่ะ เราก็โพสต์รูปลงมาที่หน้า Facebook Fanpage ของผมเลย นั่นก็คือ Facebook Fanpage ชื่อว่า หมอเมท Horonumber นะครับ โดยทางผมเนี่ยก็จะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด ห้า ท่านในการตรวจเบอร์โทรศัพท์มือถือให้ และอีก ห้า ท่าน ที่จะตรวจดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่ให้ด้วยนะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวแล้วก็ Exclusive เป็นที่สุดเลยล่ะครับ ยังไงก็อย่าลืมที่จะมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมผมหมอเมททศวิวัฒน์นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในต้นเดือนหน้านะก็คือ เดือนพฤศจิกายนนั่นเอง เราจะมาถอดรหัสชีวิตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ โชคดีแล้วก็สวัสดีครับ